สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของรถกระบะนะครับในประเทศไทยมีโอกาสนะครับที่จะปรับเป็นรถ อี วี นะฮะแทบจะทุกยี่ห้อเลยนี่ทางฝั่งของกระบะนะครับสำหรับช่วงต้นคลิปไปดูก่อนนะครับว่ามาตรการของรัฐบาลนะครับเขาได้ออกมาเนี่ยมีรถอยู่สามประเภทนะครับมีรถกระบะอยู่ในนั้นด้วยนะครับแล้วก็การกระตุ้นนี้นะฮะจะเริ่มต้นพฤษภาคมปีหกห้าปีนี้เลยนะครับแต่เดี๋ยวรอดูเงื่อนไขและรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็ทางด้านของเงื่อนไขเนี่ยคือรถกระบะที่ต้องผลิตในประเทศไทยเท่านั้นนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่กระบะบ้านเรานะครับผลิตอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับแทบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อวันนี้จะพามาไล่เรียงนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีท่าทีว่าจะปรับประมาณไหนนะครับ พามาดูทางด้านของเงินอุดหนุนก่อนนะฮะเงินอุดหนุนเนี่ยเขาบอกว่านะครับจะให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคันนะครับสำหรับรถยนต์และรถกระบะนะฮะแต่ว่าทางด้านของรายละเอียดต่างๆไม่ได้แจ้งนะครับว่าเป็นประมาณไหนจะแจกรุ่นไหนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่อนุมานได้ว่าโอ้โหรถกระบะราคาถูกแล้วแล้วแถมเงินให้อีกน่าจะทำให้ราคาถูกลงไปอีกนะครับทางฝั่งของการลดภาษีสรรพสามิตเนี่ยจากเดิม แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทางฝั่งรถกระบะเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยโอ้โหนี่ต้องบอกว่ารถกระบะเองนะครับจะทำให้ราคาถูกมากๆและที่สุดท้ายนะครับก็คือยกเว้นอากรขาเข้านะครับสำหรับรถที่ผลิตในประเทศเนี่ยเขายกเว้นให้เก้ารายการเลยนะครับนี่ก็จะทำให้เป็นตัวที่จะทำให้ราคารถกระบะที่เป็น อี วี ในอนาคตนะครับราคาถูกแบบถูกมากๆเลยนะครับ สำหรับตอนนี้เดี๋ยวจะพามาไล่เรียงแต่ละรุ่นเลยนะครับในประเทศไทยเราว่ากระบะแต่ละรุ่นเนี่ยมีท่าทีจะปรับ อี วี แล้วจะมีกระแสดีแค่ไหนนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการเติมกาวเลยนะฮะให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอันนี้ก็สามารถจะคอมเมนต์ได้นะครับแสดงทัศนะของแต่ละท่านได้นะครับพามาเริ่มต้นดูจากทางด้านรุ่นแรกนะครับก็คือทางด้านของ Toyota Hilux Revo Toyota Hilux Revo อยู่ในประเทศไทยนะครับต้องบอกว่าเป็นรถกระบะที่ขายดีต้องบอกว่าที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับปกติเขาจะเป็นแชมป์ตลอดเลยนะฮะ ทางด้านของตัวข่าวนะครับก่อนหน้านี้เร็วๆนี้เลยนะฮะทางด้าน Toyota เขาประกาศที่จะลุยรถ อี วี นะครับโอ้โหหลายรุ่นมากๆและหนึ่งในนั้นก็จะมีรถทางด้านของกระบะนะฮะเราเห็นแวบๆเนี่ยแต่ตัวรายละเอียดนะฮะต้องบอกว่ายังไม่มีมากมายสักเท่าไหร่แต่คิดว่าถ้า Toyota มีแพลนนี้ในระดับโลกแล้วนะครับถ้าในประเทศไทยก็น่าจะมีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของกระบะ อี วี นะครับมาดูทางด้านของ Revo นะฮะยอดขายเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเก้า คันในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือยอดขาย โอ้โห ต้องบอกว่านี่คือยอดขายเบอร์สองนะฮะของยอดขายกระบะสูงสุดในประเทศไทย ขนาดเบอร์สองนี่ยังขายเกือบแสนสามนะครับ นั่นแสดงให้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดว่า Hilux Revo เนี่ยปรับเป็นกระบะ อี วี นะครับ หรือว่ามีรุ่น อี วี ออกมาสักรุ่นหนึ่งนะครับ จะทำให้ตลาดประเทศไทยเราเนี่ยพลิกหน้าพลิกโฉมไปอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากด้วยนะ เพราะว่า Toyota ในระดับโลกนะครับ มี plan ที่จะปรับเป็นรถ อี วี อยู่แล้วนะครับ ทางด้านของตัว Revo บ้านเราก็คงจะมีเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ยังไม่มีข่าวคราวอะไรเพิ่มเติมจากนี้ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับ ก็คือ Isuzu D-Max Isuzu D-Max คือรถที่ขายดีที่สุดนะครับ ทางฝั่งรถกระบะบ้านเราของปีที่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นรถรุ่นผู้นำเลยว่าก็ว่าได้นะครับยอดขายของเขานะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวยอดขายเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหพี่ขายแสนห้าเลยนะฮะ คือตั้งแต่ตัวหน้านี้ออกมานะ ตัวอ่า Isuzu All New D-Max ตัวหน้านี้ออกมานะครับ โอ้โห ยอดขายเนี่ย แบบแทบจะเป็นผู้นำทุกเดือนเลยก็ว่าได้นะครับ ทางด้านของตัว Isuzu การเลสซิ่งเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน ทุกครั้งนะครับที่โลกเรานะฮะโลกของประเทศไทยนะฮะขออภัยนะฮะของประเทศไทยเนี่ยมีการปรับนะครับอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ย Isuzu นะครับชอบจะมาเป็นกลุ่มแรกๆเลยนะฮะผมเล่าให้ฟังแบบนี้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นทางด้านของ Common Rail บอกไม่ได้นะครับว่า Isuzu เป็นเจ้าแรกหรือเปล่าแต่เป็นเจ้าแรกๆนะครับที่เอาเครื่อง Common Rail มาขายนะครับและ Isuzu เองนะครับเป็นเจ้านะครับที่ทำรถ Highlander ก็คือขับเคลื่อนสองล้อยกสูง และประสบความสำเร็จเป็นเจ้าแรกๆของประเทศไทยนะครับและซึ่งถ้าเกิด อี วี จะเกิดขึ้นในประเทศไทยผมก็มองว่า Isuzu เนี่ยจะเป็นตัวนำเทรนอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ต้องบอกว่าฝากความหวังไว้ที่ Isuzu ได้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของ Ford Ranger ตัว Ford Ranger เองนะครับตอนนี้นะฮะ ต้องบอกว่าตัวที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือตัวท้ายๆโมเดลของตัวนี้แล้วนะครับเขาจะปรับใหม่และเรียกว่าเป็น All New เลยนะครับทางด้านของตัว Ford Ford ประกาศที่จะเปิดหน้าค่าตาตัวใหม่นะครับเร็วๆวันนี้นะฮะแต่ณวันที่ทำคลิปนี้เรายังไม่เห็นตัวจริงของเขานะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นเรายังไม่เห็นตัวจริงของเขาในตัวที่เป็นโมเดลประเทศไทยนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากทางด้านของตัวการโฆษณาในระดับโลกนะครับหรือว่าตัวโฆษณาของไทยเองนะครับไม่มีการอ่าวกล่าวถึงนะครับกระบะ อี วี ยังไม่มีการพูดถึง Ford Ranger ตัวนี้ที่จะเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนยอดขายเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย กับอีก สี่ คันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นเบอร์สามของกระบะบ้านเรานะครับอันนี้ขนาดตัวหน้าเก่านะยอดขายนี่เป็นตัวหน้าเก่านะครับตัวหน้าใหม่ก็ได้ที่มองว่า Ford เนี่ยยังเป็นรถที่สมรรถนะสูงแบบสูงมากๆนะครับแล้วก็ทำยอดขายได้ดีแน่นอนสำหรับตัวหน้าใหม่นะครับแต่ถ้าเป็น อี วี คงจะได้รออีกสักระยะหนึ่งอย่างแน่นอนแต่คิดว่าน่าจะมีนะครับทางด้านของ Ford Ranger มีแน่นอนสำหรับทางด้านของตัวรถกระบะ อี วี นี้นะครับแต่ต้องรอดูว่าจะเป็นวันไหน ทีนี้มาดูทางด้านของ Mitsubishi Triton มิตซูบิชิไทรทันนะครับทำยอดขายได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วต้องบอกว่ามิตซูบิชิเนี่ยเขา ขายในประเทศไทยมาหลายปีนะครับแล้วฐานการผลิตสำคัญนะครับในระดับต้องบอกว่าในระดับโลกนะมิตซูบิชิเนี่ยถือว่ามีฐานผลิตอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับสองนะครับรองจากญี่ปุ่นว่างั้นนะครับยอดขายของไทรทันในประเทศไทยที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มิตซูบิชิไทรทัน นี้นะครับหน้าตาแบบนี้นะขายมาหลายปีแล้วนะครับไทรทันเนี่ยเขาจะมีทางด้านของตัวมิตซูบิชิปาเจโร่ด้วยนะครับที่ขายคู่กัน อาจจะขายโมเดลนี้มาหลายปีแล้วนะครับในการที่จะปรับครั้งถัดไปกาลิซิ่งก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่ารถกระบะรัฐบาลนะครับเขาดันรถกระบะให้เป็น อี วี เนี่ย มิตซูบิชิฐานอยู่ที่ประเทศไทยเป็นหลักด้วยนะครับแล้วก็ส่งขายไปหลายที่เนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ถ้าเกิดว่าปรับหน้าค่าตามาจะได้เห็นทั้งฝั่งของ อี วี เร็วๆนี้นะครับเพราะว่าทางด้านของมิตซูก็เริ่มมีหลายๆรุ่นแล้วนะครับที่เป็น อี วี ออกมา ทีนี้มาดูทางด้านของฝั่งนิสสันนาวาร่านะครับนิสสันนาวาร่าเนี่ยก็เปิดหน้าตัวใหม่ออกมาไม่นานนะครับต้องบอกว่าไม่นานแต่ว่าทำยอดขายแหมต้องบอกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบ คันนะฮะถือว่าไม่สูงนะครับปกติแล้วเขาจะขายนู่นแหละฮะหมื่นกว่าเดือนละ สองหมื่น เออปีละ สองหมื่น ไปเลยนะครับทางด้านของตัวนาวาร่าเองแต่ว่าต้องบอกงี้ตัวนี้คือตัวที่ปรับหน้าเฉยนะครับคือ minor change เฉยไม่ถึงก็เป็น all new อ่าต้องจับตาดูนะครับว่าทางด้านของนาวาร่าถ้าผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งนะฮะถึงตอนนี้เขาต้องปรับอ่าเป็น all new อ่ะตอนนั้นน่าจะชิงความได้เปรียบอย่างแน่นอนนะครับเพราะกระแสรถกระบะ อี วี เนี่ยเขาปรับมาแล้วแล้วนิสสันเองชอบนะครับที่จะนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆก่อนเพื่อนนะครับก็เป็นไปได้นะว่าเราจะได้เห็นนาวาร่าตัว อี วี ก่อนเพื่อนนะครับโอ้โหนี้ต้องบอกว่าน่าจะทำให้ตลาดเร้าใจขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับก็เป็น เอ็ม จี Extender เอ็ม จี Extender นะครับทำยอดขายปีที่แล้วได้อยู่ สี่พันหกร้อย คันนะครับต้องมองว่าเป็นยอดขายที่ค่อนข้างดีนะครับถามว่าทำไมถึงดีเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนๆนู้นน่ะก็แหมถือว่าก็ตัวเลข ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องว่าอย่างนั้นนะฮะ ทางฝั่งของ เอ็ม จี เองนะครับ เอ็ม จี เองเนี่ยเขามีหลายรุ่นนะครับที่ตั้งท่าตั้งหน้าตั้งท่าที่จะเป็นรถ อี วี อยู่แล้วนะฮะคือเจ้าเนี้ยเขาตั้งจะเป็น อี วี อยู่แล้วนะฮะทางด้าน เอ็ม จี Extender การซิ่งมองว่านะครับอาจจะเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับที่นำเสนอเทคโนโลยีกระบะรถ อี วี เข้ามาในประเทศไทยนะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูเนาะว่าเขาจะผลิตในไทยทั้งหมดหรือว่าจะทำอะไรประมาณไหนแต่ เอ็ม จี Extender น่าจะเป็นตัวแรกๆแน่นอนนะครับที่จะทำเป็นกระบะ อี วี อ่ะทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นสุดท้ายก็คือ บี ที ห้าสิบ บี ที ห้าสิบ อ่าเป็นของ Mazda นะครับปัจจุบันเขาก็ทำร่วมกันกับฝั่ง Isuzu D-Max นะครับทำยอดขายได้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม คันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งต้องใช้คำว่าก็ยังไม่ถึงขั้นเปรี้ยงปร้างสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทางด้านของตัวที่ฝั่งที่เป็น อี วี เนาะวันนี้เราพูดถึงเรื่อง อี วี นะครับ ถ้า M บี ที ห้าสิบ เนี่ยจะปรับเป็น อี วี นะฮะเราก็ไม่ได้ ต้องคิดอะไรยุ่งยากนะครับ เพราะตอนนี้เขาทำกับทางด้าน D-Max เนาะถ้าวันไหน D-Max เป็น อี วี แล้วนะครับรออีกสักแป๊บหนึ่ง บี ที ห้าสิบ ก็จะเป็น อี วี ตามอย่างแน่นอนนะครับก็ไม่ได้เดาอะไรยุ่งยากมากมายสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ สำหรับนี้ก็เป็นการแบบต้องบอกว่าเป็นการเติมกาวให้เพื่อนสมาชิกได้พูดคุยกันนะครับว่าทางด้านของกระบะรถ อี วี นะฮะกระบะ อี วี เนี่ยในเมื่อนะครับรัฐบาลมีแผนที่จะผลักดันขนาดนี้นะผมว่าผู้ประกอบการเองเขาก็คงมองเหมือนกันละว่าว่ามันมันเป็นการได้ประโยชน์อะแต่ว่าการลงทุนในการที่จะผลิตรถ อี วี ก็ไม่ใช่น้อยนะครับเขาคงจะต้องวางแผนกันแบบอย่างสุดๆจริงๆนะครับแต่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นแต่อาจจะไม่เร็วสักเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวต้องรอดูอีกสักปีสองปีนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ